เรียบร้อยจ้ะนายจ๋า
โอ้
กินอีกกินอีก
นี่อีแก แกจะให้ฉันคอยเก็บขี้เก็บเยี่ยวแกแบบนี้ทุกวันไม่ได้นะนี่ขนาดฉันผ่านมาข้างนอกแกยังฉี่ราดไปเรื่อยแบบนี้เหรอฮะ แกนี่สร้างเรื่องปวดหัวให้ฉันไม่เว้นแต่ละวันเลยนะหรือว่าวันนี้แกอยากจะนอนข้างทางตรงนี้ ฉันพูดอะไรไปบอกอะไรไปแกไม่เคยจำใส่สมองบ้างเลยเหรอฮะฉันดูแลแกทุกวันเนี่ยฉันเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เบื่อเว้ยได้ยินไหมว่าฉันเบื่อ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 
เอาเยลลี่ วันนี้พาคุณส้มออกมาเดินเล่นเหรอจ๊ะ
อ๋อใช่แต่เดี๋ยวจะกลับแล้วแหละวันนี้จะทำหมูตุ๋นให้คุณส้มเขากินหน่อยอะ
ฉันเนี่ยอิจฉาคุณส้มจริงๆเลย มีเยลลี่คอยดูแลดีแบบนี้อ่ะ
ค่ะ
ดีจังเลยนะคะคุณส้ม คุณส้ม คุณส้มเป็นอะไรเหรอคะ
อ๋อ พอดีว่าพาคุณส้มออกมานานแล้วอะกว่าคุณส้มไม่สบายเดี๋ยวพาคุณส้มกลับก่อนนะ อร่อยมากอร่อยอร่อย มองอะไร อ๋อนี่ก็อยากกินเหมือนกันเหรอ อะ ถ้าอยากกินก็ก้มลงไปกินที่โต๊ะสิ กินสิ ก้มลงไป ฉันบอกให้กินไงกินเข้าไปเร็ว ไม่กินก็แล้วแต่นะ ถ้าหิวขึ้นมาไม่มีอะไรให้กินแล้วนะ ร้องไห้ทำไมน่ารำคาญหยุดร้องเดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้หยุดร้องหยุด
คุณแม่คะ คุณแม่ หนูมาแล้วค่ะ
คุณส้ม โอ๊ยคุณส้มกินดีๆหน่อยสิคะเห็นไหมหกเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ย
คุณแม่คะ
อ้าว คุณเฟอร์คุณเดียกลับมาแล้วเหรอคะ
ค่ะ คุณแม่เป็นไงบ้างเหรอคะ
อ๋อ อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะแต่ว่าคุณเฟอร์ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะฉันอ่ะจะดูแลคุณส้มให้ดีที่สุดเลยค่ะ
เหนื่อยหน่อยนะคะ คุณเยลลี่
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ผมบังตาแม่หมดแล้วเนี่ย
คุณเดียคะมาค่ะเดี๋ยวฉันช่วยเอาไปเก็บให้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ คือพอดีเห็ดอ่ะมันทำยากอะค่ะ ถ้าคนทำไม่เป็นหรือว่าทำไม่สะอาด เห็ดจะมีพิษ เดี๋ยวฉันทำเองค่ะ
ค่ะ
แม่คะ เดี๋ยวหนูทำแกงเห็ดที่แม่ชอบมาให้กินนะคะ ปาที่รัก ไปช่วยฉันในครัวหน่อย
ครับผม
ไม่อยากให้ฉันกินสิไม่ว่า เอ้า นมหมดละ เป็นคนพิการ จะกินของดีๆไปทำไม อ้าปากกินนม บอกให้อ้าปากกินนมไง กิน กินเข้าไป กิน กิน คุณเดียคะ นี่เป็นบิลค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเดือนนี้ค่ะ
โห 15,000 บาท นี่เนื้อหมูกิโลละ500เนี่ย มันแพงพอๆกับเนื้อเกรดพรีเมียมเลยนะ
แหมคุณเดีย ยุคนี้อะไรอะไรก็แพงขึ้นทั้งนั้นแหละค่ะ อีกอย่างนะคะ ฉันก็ต้องซื้อแต่ของดีๆ มาบำรุงร่างกายกับคุณส้ม เนี่ย ฉันออกไปซื้อของสดทุกวันเลยนะคะ แต่ถ้าคุณเดียไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ วันหลังคุณเดียก็ไปซื้อเองแล้วกันค่ะ
เอาเถอะเอาเถอะอย่างน้อยอ่ะขอแค่คุณอ่ะดูแลคุณแม่ผมให้ดีที่สุดอ่ะก็พอแล้ว จะเท่าไหร่อ่ะผมก็จ่ายไหวทั้งนั้นแหละ อันนี้เงิน
ได้เลยค่ะคุณเดีย คุณเดียไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ฉันจะดูแลคุณส้มให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
เออ นี่ เดี๋ยวผมกับเฟอร์จะออกไปซื้อของข้างนอกนะ
เยลลี่ เดี๋ยวพาคุณแม่ไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะคุณเฟอร์ อยากอาบน้ำนักใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะจัดการให้ เป็นไง เดี๋ยวฉันจะอาบให้สะอาดเลย อ้าว กลับมาแล้วเหรอคะ พอดีเลยค่ะ อาบน้ำให้คุณส้มเสร็จพอดี
ผมซื้อของกินของใช้พวกเนี่ยมาฝากให้คุณแม่ ยังไงอ่ะฝากคุณจัดการหน่อยนะ เดี๋ยวผมกับเฟอร์จะออกไปทำงานต่อ
ได้เลยค่ะคุณเดีย
คุณเยลลี่คะ ฝากคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณแม่คะ หนูไปก่อนนะคะ ไปที่รัก
แกนี่มันตัวปัญหาจริงเลยนะ เอ๊ะแต่มีแกก็ดีไปอย่างนะทำเงินให้ฉันเยอะดี ของดีๆพวกเนี้ย แกไม่ต้องกินหรอก เดี๋ยวฉันจะกินให้เอง
แอะแอะแม่จ๋า
ที่รัก มานี่ค่ะนั่งเลยนั่งเลย
โอ้ที่รักบ้านหลังเนี้ยมันใหญ่โตจริงๆเลยนะครับใหญ่กว่าบ้านเราเป็น10 เท่าเลยนะเนี่ย
ก็ใช่สิคะ ที่รักก็มาอยู่กับฉันที่นี่สิยังไงแล้วสองคนนั้นอ่ะก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านอยู่หรอก
ได้สิครับ
ที่รักของในบ้านหลังนี้ทั้งหมดอ่ะถ้าที่รักอยากได้อะไรก็หยิบไปเลยนะคะ
โอ้โห คุณนี่มันน่ารักจริงๆเลยนะเนี่ย แบบนี้ไงผมถึงได้รักคุณอ่ะ
มองไงฮะอยากเจอดีหรือไง
ใจเย็นๆสิที่รักนางแก่นั่นน่ะมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
โอ๊ยที่รักเดี๋ยวพาขึ้นข้างบนไปดูห้องนอนเราดีกว่าไปค่ะไปค่ะ ที่รักอยากได้อะไรก็เอาไปเลยนะคะ
ว้าว
น่ารำคาญจริงนางแก่นี่อะไรนักหนาวะ ที่รักที่รักอยู่นี่นะคะ อยากเสียงดังดีนักก็อยู่ในนี้แหละ เงียบเมื่อไหร่ค่อยออกไป ที่รักคะกินเยอะๆนะคะ
ที่รักให้เขามากเท่าไหร่ เขาให้ที่รักได้มากกว่า
โอ้โห
นี่ กินเยอะๆเลยนะ นี่เอาหมูไปด้วย
นี่พวกคุณ
คุณยาคนเบอร์ นี่สามีฉันเองค่ะ เขาแค่แวะมาทานข้าวที่นี่เองค่ะ
อ๋อใช่ใช่ครับใช่ใช่
แล้วแม่อยู่ไหน
แม่คะแม่
เดี๋ยวก่อนค่ะฟังฉันอธิบายก่อนค่ะ แม่
แม่ แม่ครับ นี่เธอดูแลแม่ยังไงกันเนี่ยฮะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะฉันอธิบายได้นะคะคือว่าคุณส้มเขา
ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วไปรีบหนีเร็ว
จะหนีไปไหนอะ
โอ้โอ้โอ้ ปวดท้อง
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยปวดท้อง
โอ้
แม่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยพวกเราด้วยครับ
อย่างนั้นอ่ะกูไปเจอที่โรงพักแล้วกัน
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้โห